สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อจากคลิปนั้นนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ อันนั้นเลยเนาะยังไม่ได้เอ่ออะไรอะ ผมยังไม่ได้ อะไรวะ ยังไม่ได้ บ๊ายบายเลยนะฮะก็นะครับผมเดี๋ยวทำนิดเดียวนะครับ แล้วก็จะปิดคลิปนี้นะครับผม อันนั้นผมยังไม่ได้ปิดคลิปนะครับผมก็มาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับผม เพื่อทำนะครับผม บอกเลยว่าโอ้โหกล้องหลังอะครับ ถ้าทุกคนไม่รู้อะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ คลิปนั้น โอ้โหกล้องหลัง ตัวนี้ โอ้ เปลี่ยนเลย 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 เฮ้ยมันหนักใจมันหนักใจ หนักใจเหลือเกินนี่ หนักใจมันหนักใจมันหนักใจ กองหลังอ่ะกองหลังอ่ะ เก้า อืมอืม อืมอืม ตัวที่ผมคิดเนี่ยก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสุดครับ